สบายดีท่านผู้ชมสบายดีมื่อนี้อ่าสิผาหม่างตู้พี่น้องหม่างตู้อดอกสิบแปดพี่น้องเบ็ดมันขาดพี่น้องขาดซองนวยอันนี้มาหม่างพี่น้องมาจอดไม้จอดไม้เห็ดไม้แหละนี่พี่น้องมันขาดซองนวยเบ็ดเบ็ด ปากสิบแปดพี่น้องเมื่อยแหงไปวงนางงานพี่น้องเปลี่ยนลำโพงพี่น้องเปลี่ยนดอกไม้ดอกเก่ามันขาดพี่น้องมาซื้อไม้มาเปลี่ยนไม้พี่น้องดูปากสิบแปดปากสิบแปดพี่น้องอันนี้มา่เรียบร้อยแล้ว มันขาดพี่น้องมันขาดแล้วมาเปลี่ยนใหม่ดอกสิบแปดพี่น้องปากสิบแปดดอกมันขาดพี่น้องเอามาเปลี่ยนใหม่มาต่อใหม่เกดไลาย,ย่าง นี่พี่น้องขาดสองนวยเลยเลยพี่น้องดองกาดอขาดสองนวยขาดสองนวยพี่น้องเมื่อ,อไรมังออกมังเขาอยู่นี่แหละ เอือรลายพี่น้องดอกไงเติบพี่น้องเปลี่ยนใหม่บ้างจอดไม่เมดใส่ยก้าอีกปากสิบแปดพี่น้องเบ็ดเบ็ด กนะ็แล้วพี่น้องมาก็ต่อแล้วชิบะกรอบ างานมาหนีพี่น้องม่เหนียเมื่อยลายไปน้องเห็ดกับเครื่องเสียงนี่โอเคพี่น้องคลิปก็จบเนนี็นเทัานี้เนาะฝากติดตามตอนต่อไปบายบาย